안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องของนี่เลยนะครับ UPICK นั่นเอง ในตอนนี้ได้มีการเปิดโหวตออกมานะครับสำหรับ UPICK August K-pop Artist Girl ซึ่งก็มี BABYMONSTER เนี่ยเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเด็กไทยของเราในวงนะครับ อย่างชิกิต้าแล้วก็ภริตาที่เข้าร่วมโหวตนะครับ แล้วก็อยู่ในอันดับที่ดีมากๆเลย มาอัปเดตอันดับกันดีกว่านะครับ เพราะว่าในตอนนี้ชิกิต้าภริตาติดเข้ามาอยู่ใน top 5 กันเลยทั้งคู่นะครับ โดยภริตาอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ แล้วก็ชิกิต้าเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 ในตอนนี้นะครับ วันที่ 22 สิงหาคมเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ชิกิต้าอยู่ในอันดับที่ 3 กับคะแนนโหวตทั้งหมดอยู่ที่ 4,787,866 คะแนนนะครับ แล้วก็ภริตามีคะแนนทั้งหมดในอันดับที่ 5 อยู่ที่ 3,989,950 คะแนน ซึ่งถือว่าเป็น 2 member จาก BABYMONSTER นะครับที่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สูงมากๆ แล้วก็เป็นวง Girl Group นะครับที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเลย แต่ว่ามีคะแนนโหวตเนี่ยสูง แล้วก็สูสีกับ member คนอื่นๆ ในวง Girl Group วงอื่นๆ ที่เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้ว บางคนเนี่ยเป็นรุ่นพี่เลยนะครับทุกคน ขออนุญาตพูดถึง top 5 ในตอนนี้นะครับ นั่นก็คืออันดับที่ 1 รุ่นพี่ซึนกิจาก Red Velvet นั่นเอง อันดับที่ 2 คือรุ่นพี่ซานะจาก Twice อันดับที่ 3 คือชิกิต้าจาก BABYMONSTER นะครับ แล้วก็อันดับที่ 4 คือแฮวอนจาก NMIXX นะครับ อันดับที่ 5 ภริตา BABYMONSTER นั่นเอง ส่งตัวแทนมา 2 คนในวงเลยนะครับ แล้วก็เป็นเด็กไทยทั้งคู่ด้วย น้องแพรแล้วก็น้องแคนนี่นะครับเกาะ top 5 กันมาเลย ใครที่อยากร่วมโหวตนะครับ สามารถเข้าไปโหวตกันได้เลยที่แอป UPICK นะครับ โหลดแอปมาแล้วก็เข้าไปเลือกโหมดนะครับของสาวๆ K-pop Artist Girl นะครับในเดือนสิงหาคมนี้แล้วก็เลือกโหวตได้เลยนะครับ อยากโหวตให้ชิกิต้าหรือว่าโหวตให้ภริตา หรือว่าจะสลับกันโหวตก็ได้ ยังมี member คนอื่นๆนะครับใน BABYMONSTER เนี่ยที่อยู่ในการโหวตครั้งนี้นะครับ อย่าง top 10 เนี่ยก็จะมีอายอนด้วยอยู่ในอันดับที่ 8 นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย member คนอื่นๆก็จะมีลงไปนะครับรุกะอาสะโรราฮารัมมากันครบทั้งวงแน่นอน แต่ว่า top 5 ในตอนนี้ส่งตัวแทนมา 2 คนก็คือชิกิต้ากับภริตานั่นเอง นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับการโหวตครั้งนี้ ไปแสดงพลังให้เห็นกันเลยนะครับว่า BABYMONSTER นั้นถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ แต่ว่าพลังแฟนคลับเนี่ยก็แรงไม่แพ้กันเลยนะครับ ใครที่อยากโหวตไปกันเลยที่ UPICK นะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันเพียงเท่านี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยใครเป็นแฟนคลับภริตาและชิกิต้าไปช่วยกันโหวตให้กับน้องๆทั้งสองคนให้ขยับขึ้นไปอีกได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย top 5 คือมาแรงแล้วก็แข่งขันกันสูงมากๆ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER กันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ อันยอง